และวันนี้ครับโอ้โหอีกคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างนำสุขสจโต้งปลาจีนล่ะครับหรือว่านำสุขบุญเจริญลานนามวยไทยเดิมนี่แหละครับวันนี้เจอกับฝ่ายน้ำเงินคือไกรทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ธานีพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ อืมเดี๋ยวต้องดูครับคนเหล็กเมืองเหนือคนเหล็กเมืองเหนือเอาตอนนี้เริ่มแล้วครับเริ่มคำเป้าเจอแล้วครับโอ้โหหลังจากช่วงต้นๆที่เป็นพ่อบุญรับอยู่อ่าตอนนี้มาเริ่มโอ้โหแต่ว่าดูครับไกรทองเนี่ยแหละครับแม่แกเอาซ้ายหน้าดูครับต้นแขนขวาแดงเป็นเถือกเลยครับยาลี
โอ้โหหัวแต่ละเม็ดนี่แรงๆหนักๆทั้งนั้นนะครับดูว่านำสุขจะไปรับเยอะไม่ได้แต่ตอนนี้เริ่มจะเบียดเข้าไปต่อยท้องต่อยหน้าได้บ้างเหมือนกันเอาหลวงลำตัวเข้าไปอย่าสะดุ้งให้เห็นนะครับไกรทองเริ่มติดแล้วนะครับเบียดแล้วนะครับตอนนี้ นำสุขขยับเข้าไปไกรทองก็มีตีนซ้ายหน้านะครับโอ้แม่นนะครับคอยถีบแล้วก็ออกแข้งซ้ายแล้วก็มีเจาะยางด้วยครับสกัดเอาไว้แรงๆเหมือนกันโอ้ยนี่แหละครับซ้ายนี่มาแต่ละเม็ดหนักๆทั้งนั้นครับ
โอ้เตะยัดท่อนแขนไปเลยครับ มีทั้งเจาะยางช่วงล่างมีทั้งยัดท่อนแขนครับแข้งซ้ายหน้าของไกรทองครับนำสุขไม่สนใจแล้วครับ หน้าอินหน้าผมไม่รู้แล้วเป็นยังไงเอาสับเข้าไป ลุยลุยเลงแล้วเลงแล้วครับนำสุข เจอแข้งซ้ายหน้าครับคอยดีดเอาไว้ครับไกรทอง พยายามเดินจ่อต่อนะครับส่วนไกรทองก็เล่นลูกฉาบฉวยครับ ช่วงปลายๆครับยกที่สามครับ หมัดขวาไปเจอแข้งคืนมา
เอาละครับเริ่มจะเบียดถึงตัวนะครับโอ้โหโดยเฉพาะลูกต่อยลำตัวนี่ไก่ทองโดนเข้าไปทำท่าสะดุ้งเอานำศึกนำสุขนะครับมานี่มาเป็นชุดแล้วโอ้โห เอาละครับสถานการณ์จะพลิกผันหรือเปล่านะครับโดนช้อนล่างนี่เข้าไปทำท่าจะช้าลงอีกแล้วเอาละครับเอาละครับเริ่มจะค่อยๆไขลานไปแล้วละครับไก่ทองโดนท้องเข้าไปนี่ไม่ดีนะครับนำสุขนะครับดูว่าจะได้ใจพยายามจะเบียดเหมือนกันนะครับไก่ทองเอาโดนลำตัวเบียดเข้าไปโอ้โห ยกนี้ยกเดียวนี่ทำท่าจะได้เรื่องเลยครับ
โอ้โหดูครับแม่ จังหวะเนี่ยครับทีต่อทีครับทีต่อทีสับไปต่อยท้องครับ ทีเองข้าไม่ว่านะทีข้าเองอย่าโวยก็แล้วกันครับ เสียบเข้าไปครับพยายามจะตัดล่างครับ มีลูกตัดลูกเทครับนำสุขครับเดินลุยอาศัยความแข็งแรงครับ
โอ้โอ้โหดูครับ มา นี่ครับเอา มาโดนตัดล้มไปหลายช็อตแล้วมาแต่ว่าไกรทองบอกว่าตอนนี้ ต้องเสี่ยงแล้วครับไม่เป็นพ่อบุญรับนี่ครับมานาย นายครับโอ้โหยกนี้มาเป็นไกรทองครับที่เดินเดินเดินมาแต่ว่าพอโดนก็ไม่ค่อยจะดีครับ
โอ้โหไก่ทองนี่โดนเข้าไปทำท่าสะดุ้งนะครับทั้งลำตัวทั้งใบหน้าพยายามจะเบียดจะลุยเหมือนกันโอ้โหโดนเกี่ยวแล้วเตะตัดล่าง
พยายามลุยต่อครับ ต่อยขวาต่อยซ้ายบวกไปเรื่อยเอาเตะซ้ายสกัดไว้ก่อนแกโยนเข่าใส่เลยครับ หมัดขวาไม่โดนกัดฟันต่อยคืนมาไกรทองพยายามโยนเข่าไปโดนไม่เต็มครับเอาอีกแล้วครับ ตัดลูกนี้ครับ เดินเข้าหาครับ ยกนี้แกแกใส่เต็มที่เต็มถังเลยครับนำสุขครับ บิดไปโอ้ยเอาแม่ออกนอกเชือกไปเลยครับ
เอาละครับยกนี้นี่ไก่ทองออกมาเดินเบียดนะครับต่อยหมัดฟันศอกเป็นการใหญ่แล้วนะครับไม่ถอยไม่สนแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าอยู่ที่แรงปะทะโดนต่อโดนนี่แหละครับโอ้โหอาการมวยนะครับนำสุขก็โดนนะครับแต่ว่ายังทนได้พอไก่ทองโดนเข้ามั่งนี่ออกอาการสะดุ้งให้เห็นนะครับโดยเฉพาะลูกตัดลำตัวนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดของนำสุขเลยครับ
พยายามมาเร่งไล่คืนมาเลยครับ ไกรทอง อัดฉีดนี่เบื้องต้นขั้นต่ำนี่ห้ากำปั้นมีครับมุมน้ำเงินครับซ้ายต่อยลำตัวเข้าไป นายครับแหลมแหลมมาพยายามจะเสียบแต่นี่ครับแม่แกกระชากมาแล้วแทงคืนเลยครับ นำสุข
อ่ะ นี่ครับโอ้ศอก ว่าอ้าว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 มาพอนำสุขผ่อนไกรทองก็เรียกเสียงเชียร์ได้เหมือนกันครับโอ้ยแต่ว่าศอกอ๋อนี่ครับ โอ้โหต้นๆนี่พระเอกเลยครับไกรทองแหมแต่พอมากยกยืดเยอะไปแล้วความทนทานนี่แหละครับที่เสียเปรียบครับ
โอ้โหดูว่านำสุขก็โดนเยอะนะครับโดนหมัดโดนศอกเข้าไปจังๆเหมือนกัน
แล้วก็เป็นทางด้านมุมแดงครับวันนี้นำสุขสจโต้งปลาจีนครับย้ำแค้นเอาชนะคะแนนไกรทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ไปครับ